เจ้าหน้าที่เชิญธงชาติลงจากยอดเสาภายในสถานกงสุลสหรัฐประจำนครเฉิงตูมณฑลเสฉวนทางตะวันตกของจีนหลังจากทางการจีนสั่งให้ปิดสถานกงสุลแห่งนี้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่านักการทูตสหรัฐบางส่วนในสถานกงสุลแห่งนี้แทรกแซงกิจการภายในรวมทั้งมีพฤติกรรมเป็นภัยต่อความมั่นคงและผลประโยชน์ของจีน คำสั่งปิดสถานกงสุลสหรัฐประจำนครเฉิงตูถือเป็นการใช้มาตรการตอบโต้สหรัฐจากการสั่งปิดสถานกงสุลจีนประจำเมืองฮิวสตันในรัฐเท็กซัสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา สหรัฐมีสำนักงานการทูตในจีนทั้งหมด เจ็ด แห่งนะครับประกอบด้วยสถานทูตสหรัฐประจำกรุงปักกิ่งสถานกงสุลในเซินหยางเฉิงตูอู่ฮั่นกวางโจวและเซี่ยงไฮ้รวมไปถึงสถานกงสุลใหญ่ประจำฮ่องกงและมาเก๊าครับแต่สาเหตุที่ทำให้สถานกงสุลประจำนครเฉิงตูตกเป็นเป้าหมายเนื่องจากที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเขตปกครองตนเองทิเบตเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์รวมถึงพื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับอินเดียซึ่งถือเป็นจุดเปราะบางครับ การใช้มาตรการทางการทูตตอบโต้กันไปมาระหว่างสหรัฐกับจีนยิ่งทำให้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้นและยังส่งแรงกระเพื่อมไปในหลายพื้นที่ทั่วโลก อุณหภูมิความขัดแย้งของสองชาติมหาอำนาจเริ่มร้อนระอุหลังจากจีนเดินหน้าบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
Give Hong Kong different and special treatment.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอบโต้
My announcement today will affect the full range of agreements we have with Hong Kong
ด้วยการออกคำสั่งฝ่ายบริหารยกเลิก สถานะพิเศษ ทางการค้าของฮ่องกง
from our
และห้ามส่งออกเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงไปยังฮ่องกงด้วย
สินค้าที่ส่งจากฮ่องกงไปสหรัฐเนี่ยก็จะถูก จัดเก็บภาษีนะครับในอัตราภาษีเดียวกันกับสินค้าที่ส่งจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับก็คือไม่มีสถานะพิเศษแล้ว นะครับทางด้านภาษีเพราะฉะนั้นสงครามการค้าต่างๆนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์เคยทำกับจีน ที่แข่งกันขึ้นกำแพงภาษีเนี่ยก็จะใช้กับฮ่องกงด้วยนะครับ
We're not gonna allow this to continue to happen where that you've seen the remarks that
ความ ขัดแย้งจากปัญหาฮ่องกง ตามมาด้วยการแสดงจุดยืนของไมค์พอมเพ
uh,
โอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
Advisor O'Brien gave, that F B I Director Wray gave, that Attorney General Barr has.
ไม่ยอมรับการ อ้างกรรมสิทธิ์ของจีนเหนือหมู่เกาะสแปรตลีย์ในทะเลจีนใต้หรือน่านน้ำอื่นๆที่เกินกว่าอาณาเขต สิบสอง ไมล์ทะเลนอกชายฝั่งจีน การแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้สถานทูตสหรัฐในอาเซียนเริ่มเคลื่อนไหวด้วยการตีพิมพ์บทความบนสื่อของแต่ละประเทศและเผยแพร่บทความเป็นภาษาท้องถิ่นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ไมเคิล จอร์จ ดิซัมบรี เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเขียนบทความบนข่าวสดออนไลน์วันที่ สิบสาม กรกฎาคมเกี่ยวกับการธำรงไว้ซึ่งสิทธิอธิปไตยของรัฐทั้งมวลแสดงความคิดเห็นถึงการขยายอิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้ หนึ่งวันต่อมาโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทยออกแถลงการตอบโต้ว่าปัญหาทะเลจีนใต้ไม่ควรเป็นเครื่องมือให้ประเทศนอกภูมิภาคนำมาใช้ยับยั้งจีนด้วยการบิดเบือนข้อมูลเพื่อใส่ร้ายป้ายสีจนทำให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจผิด ผู้เชี่ยวชาญมองว่าความเคลื่อนไหวของสหรัฐในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเกมการต่อรองที่ตอบโจทย์ทางการเมืองภายในประเทศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ทรัมป์เนี่ยก็เล่นกับกระแสชาตินิยมนะครับรวมทั้งที่มองว่าจีนเนี่ยเป็นต้นเหตุนะครับของสถานการณ์วิกฤตของโคโรนาไวรัสที่สหรัฐในขณะนี้ ลักษณะของสงครามการค้าในปัจจุบันเนี่ยจะไม่กลับไป เพิกถอนข้อตกลงเฟสหนึ่งนะครับก็คือไม่ได้กลับมาที่จะบอกว่าจะขึ้นกำแพงภาษี แข่งกันแล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยพักรบกันแล้วนะครับแต่ว่ากลับมาเป็นสงครามการค้าในลักษณะที่ผมเรียกว่าเป็นการมุ่งเป้ามุ่งเป้าเฉพาะจุดนะครับเช่นมุ่งเป้ากดดันฮ่องกง มุ่งเป้ากดดันบริษัทเทคโนโลยีจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย TikTok นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของสงครามการค้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมเรียกว่าเป็นสงครามการค้าที่จำกัด ขอบเขตพอสมควร
ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวแปร
So, and hence we have these massive deficit numbers.
สำคัญของ การกำหนดกรอบความ สัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนในอีก สี่ ปีข้างหน้า หลังจากความตึงเครียดระลอกใหม่กลายเป็นชนวนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศตกต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน